ติดครับ เป็นห่วงทุกคนที่ ติดทุกคนก็เป็นน้องผมครับ ไม่ว่า ยังไงเราก็เป็นห่วงกันเหมือนเดิม ส่วนคนที่ ไม่ได้รับเชื้อก็ ก็ดูแลตัวเอง นะครับ ส่วนคนที่เขาติดเชื้อก็ให้กำลังใจเขานะครับ ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจไปให้เขานะครับ ผ่านวิกฤตนี้ ไปได้โดยดีนะครับ ขอให้ทุกคนหายเร็วๆก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องปาย น้อง ออฟ แอนดิวนะครับ ขอให้ ขอให้ หาย